สวัสดีครับสวัสดีครับ มาลุงใจมากลุงเดี๋ยวผมเอาเงินให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเงินให้ลุงไงก่อน รีบด้วยรีบด้วยเท่าไหร่ลุง
เขาคนญี่ปุ่น
ลุงกี่บาท
たくさんあります。
โอเคโอเค
はい、
thank you so much
あり がとうございました。
โอเค
Thank you.
ครับผมเจอกันลุง
ตามตำรวจมองกูละ
ไหน
มึง
ใจะเย็นๆเป็นไรล่ะห่วยเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วพากูมาจอดเหี้ยเลยเนี่ย ไปเก็บของครับทุกคนไปเดี๋ยวเรามูฟไปที่อื่นต่อ Let's go bro
เดี๋ยวนะอันนี้ฝั่งนี้แป๊บนึงเขียนโน้ตบุ๊กให้ต่อ เฮ้ยอากาศดีทุกวันนะครับมาเนาะอากาศดีทุกวันเลยตั้งแต่เช้า
ดีครับดี สุดยอดสุดยอด
นี่เขาต้องขอบคุณพี่นัทนะครับพี่นัทดูตารางกรมอุตุให้เอาสาระหลังจากวันที่19จะไม่มีพายุก่อนหน้านี้เรามาพายุยับเลย
เอาดิ โห ดีครับอันนี้ให้เครดิตนะ
เฮ้ยเดี๋ยวประยุทธ์มีปล่อยฝนหลวงที่นี่ไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับคุณเจมส์
วันที่3
วันนี้วันที่3นะครับผมกำลังจะย้ายเมืองนะครับไปอีกเมืองหนึ่งแต่ไม่รู้ชื่อเมืองอะไรวะพี่แนน นั่นแหละเมืองที่นั่นแหละเมืองที่นั่นแหละครับทุกคนก็คนน่ารัก วันนี้เสื้อเขียวเสื้อขี้ม้าเนี่ย ก็เดี๋ยวเราย้ายเมืองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปหาถ่ายแถวนู้นให้ดูเผื่อมันเจอแต่ของใหม่ๆนึกออกไหมแต่เมื่อกี้ค่ารถแพงนะ เท่าไหร่วะ1,100อ่ะ
200 กว่าบาทหน่อยๆนั่ง1
โอ้โหนี่
กิโล1 กิโล
นั่งเล่นยับอ่ะ ไป โอเคครับทุกคนผมได้แนวแล้วคืนนี้ อันนี้เราย้ายเมืองมาแล้วนะอันนี้เมืองอะไรวะ
จุบจุบจุบตะ
อุ้ยอะไรไม่รู้อ่ะชื่อเมืองวาย เดี๋ยวกูได้เรื่องแล้วคืนนี้เป็นเรื่องแล้วมึงใกล้โรงแรมด้วยหาเรื่องล่องดีกว่าวะ นี่นะครับอันนี้เป็นเมืองเขาบอกว่าตอนกลางคืนมันจะคึกคืนแต่มันเฟี้ยวนะ ถ่ายรูปไปเลยน่าจะเฟี้ยวจัดเลยไปทุกคนไปหาข้าวกินดีกว่า
ไป
ถ่ายดูอะไรเจออะไรเฟี้ยวๆไปถ่ายดูเนี่ยแต่บ้านเมืองก็อย่างนี้แหละมันก็ ต่างที่ว่าผมว่า
มันต่างกันเพราะตรงเนี้ยตรง
อากาศดีกว่า
ที่เราไปตรงนั้นคนตอนเช้าคนเยอะกว่าได้อันนี้เป็นเมืองกลางคืน
ได้ เดี๋ยวจะมาล่องตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมาล่อง เจอกันทุกคน วันนี้เหตุการณ์ของเช้าวันนี้นะครับผมมีพยูนเกยตื้นนะครับผม มีพยูน เกยตื้น ไป เยี่ยม
ไอ้สัตว์ก็มึงบอกให้กูถ่ายพี่
มาไปกิน โอเคครับตอนนี้ถึงร้านอาหารแล้วเดี๋ยวคุณแนะนำด้วยคุณนี่
คุณเอาเซตไหน
ไม่คุณเอาเซตไหน
อันนี้คือหมูคูโรบุตะครับคือเป็นหมูสายพันธุ์ดีหมูอารมณ์ดี
โอเค อารมณ์ดีอะ
คือเลี้ยงไว้กินเท่านั้นเลี้ยงไว้แบบกินทั้งวันอ่ะไม่ได้เดินเหนื่อยเลย
โอเค
ไขมันมันเลยดีมันเลยแพง
แล้วเขากินอะไรอะหมูอะ
กินเบียร์ด้วยโรบุตะใช่
อีโอ โอเคนี่
อันนี้จะเป็นพวกแบบเหมือนหมูเป็นก้อนอันนี้เป็นหมูแบบทงคัตสึแต่อันนี้จะรวมหมดเลยทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เขาทาแต่เอาหมูดีกว่า ไหนคุณจะแนะนำหมูไหนผม
ถ้าผมแนะนำนะอันนี้พอเขาเรียกคอมเมนต์
ไม่มึงดูราคาก่อนได้ป่ะก่อนที่มึงจะจิ้มอะไรพี่
3,300 เยน
เกือบพัน
เอาแล้วคุณจะเอาไหน
เอาธรรมดาเอาเซตที่แบบกินหมดอ่ะผมกลัวกินไม่หมดดิ
งั้นเอามาแบบนี้เหมือนกันอ่ะ1,800 เยนทุกคนเซตนี้เพราะมันเรียกคอมเมนต์เหมือนกัน
โอเคจะมา
โอเค3 เซต่
นี กินอันนี้มันคืออะไรหมูอ่ะ
ใช่มันคือหมู
อันนี้อารมณ์เป็นไงเนี่ย
อารมณ์ดีหมูมีเซ็กอ่ะ
โอเคเอานี่
โอเค
เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง
ถ่ายดูแล้วเดี๋ยวไปสั่งโคลากันด้วย
โอเค
โอเคไป
จะไปกูดโอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้ว ที่กูจ่ายไปกูได้แค่นี้ใช่ไหม
อันนี้คือมันทั้งหมดมัน 1,800 เยนอ่ะก็ได้ประมาณนี้อันนี้เป็น appetizer เป็นร้านดังครับเป็นร้านดังคุณต้องเข้าใจ
เอ้ย กูจะกินหมดไหมเนี่ย แต่กลัวอิ่มที่หมายเลย
คุณก็ดูผมดิเขา
กูกลัว
กินแบบผู้ดีนะครับเขากินแบบทีละคำอะไรอย่างเงี้ย enjoy
แต่กลัวแน่นท้องที่หาย สวัสดีครับทุกคนไอแมนยูตัวร้าย โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเรามารอกินข้าวกันนะครับผมอันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะคุณเด้
วันที่4อ่ะ
อันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับอีก2วันใช่ไหมเรากลับ3เหรอหรือ2
อีก3 วัน
อีก3วันกลับก็นอนนี่อีก2คืนนั่นแหละ3วัน2คืน โอ้ยแต่เราก็ต้องตื่นเช้าอ่ะ
คืนพรุ่งนี้เรานอนเต็มที่เลย แล้วคืนเมื่อพรุ่งนี้มะรืนเนี่ย
อะไรนะ
กูกำลังจะจับใจความเนี่ย จับใจความไม่ได้เลยไอ้นี่อุ้ยพี่ไอ้ที่มีแต่อะไรเนี่ย มันคือขิงดองเหรอ
เขาเอาไว้กินแก้เลี่ยนกับห้องของทอด
ผมไม่เลี่ยนนะดิ
แต่ทำเป็นอะไรนะ งองูเหรอ
อย่า ทะเรื่องอย่าพูดถึงเรื่องใต้สะดือผมไม่ชอบแล้วก็คนดูผมไม่ชอบโอเคครับทุกคนผมได้แนวแล้วคืนนี้ ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันน่าไปเที่ยวนะไอ้เนี่ย มาแล้วนะนี่ครับอันนี้ของผมนะ
ไอ้เหี้ยคุณดูของผมดิ
อันนี้ของไอ้เจมส์ดูของพี่ดีดิ
คุณดู
โอ้มึงกินเผื่อพรุ่งนี้เลยไหมเนี่ย มึงเอาเยอะจังไหนซอสไหน
กูคิดว่ามันเล็กกว่านี้
อันนี้ซอสอะไรนะเจมส์ อันนี้เป็นซอสแบบสลัดเนี่ย
อันนี้สลัด
นี่ใส่นี่นะ
เฮ้ยแต่จริงๆไม่ได้ใส่ซอสกันนะ
แซ่บๆ แต่ผมจะใส่เอางี้ดีกว่า
มึงใส่กูไหม
นี่ครับทุกคน แจ่มๆเลยนี่ครับทุกคน แจ่มๆนะเดี๋ยวฉันจะกินนะ
อร่อยไหม
แต่ไม่มีซอสจะดีกว่านะ
อะไรนะถ้ามีซอสดีกว่าคุณลองใส่นี่ดูนิดนึงข้าวหมูใส่ข้าวได้นิดนึง
มันใส่ตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวมือจิ้ม คืออะไรวะ นี่อันนี้ใส่ซอสละนะ
ลองดิ เปรี้ยวไหม
มันต้องเป็นซอสอะไรวะ
จริงๆมันควรจะเป็นจริงๆมันไม่มีซอสนะเพราะมันคือกินอัดข้าวกันไม่ใหญ่
อร่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวข้างนอกไปถ่ายดูไปดูของเล่นไหม
เดี๋ยวไปดองกี้
ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเดินเล่นต่อ
จับไป ร้อยครับทุกคนกินแล้วแต่กินไม่หมดไอ้เหี้ยไม่หมดทุกคนเลย
มันเยอะมากเว้ย
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
มันเยอะจริง
อร่อยไหมพี่แนน
โคตรเลย
พี่นัทกี่คะแนน อ๋อ
ให้แปดให้แปดให้แปดก็ได้
อ๋อโอเคแต่มันอร่อยแต่มันเยอะ
อันนี้สู้โอซาก้า
แล้ว
อร่อยอร่อย
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวคุณไม่ได้บอกอะนะหลังคลิป
ของมึงกี่คะแนน ไอ้นี่มันอยู่เป็นนี่หว่า
เออ นะ ครับไปแล้ว เดี๋ยวกูบิดเลยกูบิด จ้า จ้าสาวสาวสาวเข้าน้ำเหรอคุณเข้าน้ำเหรอ
ในลงนี้
อ๋อโอเคโอเคเชิญเชิญเชิญเพื่อน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเราจะไปลุยกันที่ไหนครับคุณเจคอบ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่เจ้าถิ่น
โห แต่งไอ้สัตว์ไอ้นับวันนับวันยิ่งแต่งตัวชิวขึ้นทุกวันนะอย่าให้กูเห็นนะว่าวันสุดท้ายมึงแต่งเกงในตัวเดียวไอ้ไปขึ้นเครื่องอะ เวน เริ่มชิวขึ้นทุกวันนะ จ้า โอ้โห มารยาท คนไทยเห็นความภูมิใจโอ้ยหนาวว่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมเราจะไปหาแบบของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซื้อของบ้างดีกว่าแบบหาใช้เงินบ้างเดี๋ยวเงินมันจะบูดนะทุกคนอุ้ยนี่อีป๊อปบ้านเขานะอันนี้เขาบูอะไรเพื่อน โอ้โห เขาจะมีพวกแบบว่าไอ้อะไรอย่างเงี้ยด้านหลังนะ นี่ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวจะเอาหาติ๊กเกอร์มาบอมนะ หาติ๊กเกอร์มาบอมเนี่ยแปะบอมบอมบอมไว้เนี่ยโอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเจมไอ้เจม มอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์สบ่าวิบากวิบากหรือ touring ไปเดี๋ยวเราไปเดินชิวกันดีกว่านะครับผม เราจะไปหาเขาเรียกว่าอะไรหาของหาเติมของเข้าบ้านกลับไทยดีกว่า
พาไปไหน
ไป ลุยไหนพี่
ไปดองกี้
ไปจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวคนดูงงว่าดองกี้คืออะไร
ดองกี้เป็นห้างของญี่ปุ่นฮะจะจีปาถะที่แบบนิยมที่สุดอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
โอเค จัดไปนี่เดี๋ยวตอนกลางคืนมาตบอันนี้ต่อ
<laughs> ตรงไหน
นี่ตบอันนี้
<laughs>
นี่นะครับผมนี่ตบตรงนี้เลยนี่ตบเข้าตรงนี้เลยเฮ้ยคุณพาผมไปหาดูตึกของเล่นหน่อยดิผมอยากดูของเล่นน่ะ
อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทางนี้
มีไหม มันมีไหม มึงฟังกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมมีแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าที่ไหน
เออผมอยากไปดูของเล่นบ้างอ่ะมาญี่ปุ่นอ่ะต้องอันนี้คือ
อนิเมะ
อาหารอนิเมะเออของเล่นเนี่ย
เล่นมันต้องอากิอาบาระครับ
ไกลไหมพี่ ไกลเหรอ
ไปวันที่5ไง
ฮะ
วันที่5ไง
อ๋อวันที่5โอเคโอเคโอเค ได้ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรไหมวันนี้เพราะว่ากลัวเงินมันบูด
อ๋อ
เดี๋ยวเงินมันจะบูดถ้าเราไม่ใช้เงินมันบูดนะ
เฮ้ยแต่ดูทรงก็ลดไปเรื่อยๆแล้วนะผม
เออไอ้เหี้ยแต่ผมไม่อยากเติมแล้วดิประเด็นอะเดี๋ยวเราไปลุยกัน แบบเต็มเหนียวว่าจะเสียเงินกี่บาทนะครับคุณเจมส์อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
อะไรมดตก ไม่อยากได้อะไรเลย
โอ้ยเหี้ย มึง ไอ้เจมส์แม่งแบบ แม่งไม่มีวัฒนธรรมเหี้ยอะไรกับเขาเลยว่ะมันไม่มีของสะสมไม่มีเหี้ยอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่นิดเดียวนะ ไปลุยกันเดี๋ยวผมไปซื้อของแล้ว กดไลค์ครับ กด subscribe ครับกดติดตามครับ นี่ผมได้ของฝากให้น้องชายผมแล้ว
ต้องบอกก่อนว่า
อันนี้เป็นรีแลกอันนี้กินอะไรอ่ะ
ที่นี่เขา ถูกกฎหมายนะครับ
อันนี้ถูกกับอันนี้กินอะไรอ่ะ
กินจีปารส
กินหีเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูของด้านในอันเนี้ยมันเป็นของแบบกระจิกกระจอยอุ้ย อันนี้ มันเป็นของกระจิกกระจอยอ่ะมันเป็นของแบบน่าซื้อน่าหาเฮ้ยเปิดเพลงอะไรนักหนาวะ โอ้ย หรือว่าจะซื้ออันนี้ไปฝากคนดูดีเห็นไหมเนี่ย <laughs> คนดูชอบไหมคนดูเอาสีอะไร เออว่ะเป็นเท่เดี๋ยวไปไอ้เจม โอ้ยเหี้ยโคตรแบบมันโคตรแถบอ่ะ เหี้ยเป็นโคตรแบบดิฟชาร์ดนะครับผมนี่เฟียวๆนะอันนี้กี่เยนวะ2,500ก็100 กว่าเหรอไม่รู้อ่ะไม่รู้โอ้นี่ไง นี่กางเกงในที่ผมจัดไปนะครับผมมันคืออันพวกนี้แหละเฟียวๆเลยมีเสื้อผ้า มันเป็นพวกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เท่ เจมถือดิเพื่อนเลื้อนไหม โห เดี๋ยวหา เลื้อนป่าวะไอ้เจม มันเลื้อนป่าวะ
แล้วแต่อะ
แล้วแต่คนมองเหรอ
อืม
มันเลื้อนป่าวนี่เอานางเสือดาวด้วยมั่ง นี่ กูกลัวมันเลื้อนเหรอเพื่อน เลื้อนผมว่าเลื้อนแน่เลยว่ะไปเหอะ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรมันมีหมดอะที่เนี้ยเยอะแยะหมดอะ หางเกงในนี่เอ้ยอุ้ยอ๋อคุณนึกว่าเป็น texture นี่ฮะ กางเกงในอย่างนี้ใส่ดีกว่าเนี่ยเพิ่มโอ้ยของแชมเปี้ยนเหรอ
ใช่
โอ้เนี่ยไอ้เหี้ยมีใครอยากได้ไหมโคตรแถบเลย แม่งโคตรแบบเฟี้ยวจัดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันแถบนะเนี่ย อะไรอ่ะ
ชาร์จแบต
อ๋อ แล้วมึงไม่เดินทางอื่นวะ มึงกับอีกคนนึง ไป แม่งเบื่อไอ้สัสทางเดินมันเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ แม่งมาเบียดกูตรงนี้แหละกูมันรีวิวกางเกงในอยู่โอ้ยไอ้เจม ไอ้สัสจะพลาดไม่ได้ แต่พลาดหน่อยก็ดีนะของอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอะไรมากเลยกางเกงในอ่ะไม่มีใครเห็นกับเราหรอก แต่ทุกคนเดี๋ยวนี้อินกับกางเกงในแล้วไงหาอะไรกางเกงในโอ้โมเดลของมันเยอะเว้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะ แต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรว่ะอยากได้เสื้อผ้ามากกว่าอุ้ยฝั่งนี้ก็มีนี่หว่ากางเกงใน โหเฮ้ยทำไมเขา เข้าใจทำหรือว่ามึงไม่ได้คิดก่อนทำ เกงในสีเหลืองเนี่ยเหรอลายกล้วยเนี่ยนะกางเกงในอ่ะ เอาแล้วแต่นะใครจะซื้อก็ซื้อเนี่ยมาหาซื้อได้หรือเสื้อกล้าม 1,200 เท่ากับเท่าไหร่วะเพื่อน
200 กว่าบาท
ซื้อเสื้อกล้ามไปใส่ดีกว่า เอาไหม
อืม
ดีไหมไม่เอาเดี๋ยวสั่ง
หนาว
Shopee เอาไปเถอะ ไปเถอะทุกคน มึงกลับมาเบียดกูอีกแล้วเนาะ ไอ้เหี้ย คนที่นี่นะฟังกูนะมันชอบขี้เบียด เลิกขี้เบียดสักที สัตว์โกงพี่กูเอางี้ดีกว่า
เราไปถามเขาก่อน
ไม่อันนี้คือเท่าไหร่ 1,900แต่ทำไมเขาถึงคิดให้พี่
กูไม่ตอนแรกกูไปถามราคาเขาเนี่ยเขาเขียนบินออกมาให้เขาบอกว่า
เฮ้ยโอ้ PX มา PX มา PX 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 เออ PX
1950
ราคา
เออทีเนี้ยผมพอผมไปเช็คผมคิด
เฮ้ยมันอะไรพ่วนเพี้ยนไปหมดวะตรงนี้วะ
เพราะผม พอ
มันมีแต่คนขี้เบียดจะมาพักนี้วะ
ผมไปคิดเงินปุ๊บแม่งคิด 3,919
มึงดูดิดูคิดให้พี่กู
ก็เลยงงว่า
ไม่แล้วทำไมมึงถึงกล้าจ่ายไปก่อน
กูงงกูเลยตังหงิดใจนี่ไง
งั้นไม่ถามจบถ้ามันโกงอะไรก็คุณมาบอกผม แล้วทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ
ไป ถามกูมา
โอเคโอเคเดี๋ยวไปถามกันโดนโกงแล้วซื้อบุหรี่แล้วโดนโกงไอ้เหี้ยรู้งี้ซื้อ3,400ดีกว่าไม่โดนโกงด้วย ไปซื้อแถวบ้านผมไม่โดนโกง3,400แต่แพงหน่อย ไปทุกคนเดี๋ยวไปถามก่อนรอแป๊บนึงนะ นั่นไงลูกหยอกนี่เห็นก่อนกู
โอ้ตาหูตาไวอยู่แล้วกูอะ
น่ารักน่ารัก
อย่าทะลึ่งกับกูแค่นั้นแหละ
กูผิดที่อะไรนะ ดูของไปหาซื้อของดีกว่า ฟังกูปะเนี่ย
เออ
เราเติมน้ำก่อนสั่งของพี่แล้วเนี่ยซื้อของไหม ใช่ใช่ ซื้อเข็มขัด
ไปยืนแอคอะไรหน้ากุชชี่เดี๋ยวกูตบมึงด้วย
เออเอาดิ
เข็มขัดไว้กันนึง
เอาดิ
ที่อะไรอ่ะ เอาเข็มขัดก่อน
อ๋อมันได้เข็มขัดอ๋อได้ เข็มขัดที่น้ำมึงไอ้ส้นตีน น้ำมึงนั่นแหละบอกเข็มขัด มั่วจริงๆมึง
อะไร
โอ้กูระเบื่อ
แล้วกูเบื่อมึงไหมล่ะ
มึงเบื่อกูไหมล่ะ
เบื่อ
เออไปเดินไป
มึงจะไปไหน
กูไปหาอะไรกินกู
เอองั้นก็ไปด้วยกัน
ไป
ท้าย370เห็นไหมน่ะ ท้าย370ครับ เดี๋ยวไปไหนต่อครับคุณ
แล้ว 340น่ะ
เฮ้ย ไปไหนต่อคุณนี่
ไป H&M ครับผม
ไป ลุยกันต่อครับทุกคน ฟังกูปะเนี่ย
ฟังค่ะ
ไปลุย
มีไดโนเสาร์ด้วย ไอ้นี่ชอบพี่ ชอบไดโนเสาร์พี่
เอียรั่วจัด
ไปรีบข้ามรถจะชนตาย
ไปเร็วๆครับตอนนี้กำลังกลับที่พักครับทุกคนเพราะว่าฝนตกด้วยแล้วก็เดี๋ยวว่าไปลงคลิปให้คนดูดูก่อนนะเฮ้ยไอ้คุณดี้ผมเจอร้านอาหารไทยไปลองไหม มันมีก๋วยเตี๋ยวตรงไหนไว้เจม เออมันเป็นชั้นบนน่ะ ฟังกูปะเนี่ย
ราคา
เออแต่ราคาไม่รู้ว่าไม่ได้เช็คราคาเลยว่ะไปเดี๋ยวไปลงคลิปก่อนนะ
ได้แล้วเดี๋ยวคือมันเป็นแหล่งตอนคืนครับวันนี้เรามาผิดซอยจริงๆต้องไปแถวสถานีคือแบบบูมสาวๆหนุ่มๆเยอะ
ไม่เอาจะดูเสื้อผ้ามันมี
เสื้อผ้าเดี๋ยวผมพาไปดู
ดูที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไป
กวนตีนกูปะเนี่ย
ตรงแหล่งนั้นเดี๋ยวไปตรงแหล่งนั้นก่อน
โอเคโอเคไปครับเจอกันครับ นี่ครับทุกคนถึงแล้วโรงแรมผมมันชื่ออะไรคุณดิโรงแรมนี้
โรงแรมนาเซียนหรือเซียนนา
เออเปียวอ๋อเอ้ย มีอันนี้อยู่ข้างๆด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตมันคือชื่ออะไรอ่ะ
มี ชื่อว่ามินิสต็อป
มินิสต็อปมวย
อย่างของเหมือนจูคุณอะมินิ
ใช่ใช่ใช่ไม่เถียงด้วย นี่โอ้สาวๆน่ารักไปไหนกันน่ะ
เฮ้ยแล้วเพื่อนคุณเจมมันเป็นยังไงบ้างคุณเจม
ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ผมจะพามันไปตีกะหรี่มันทำทรงงอแง ไอ้เหี้ยทำทรงเป็นเด็กกลัวจิ๋มไม่ได้
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ทำไม เห็นจิ๋มแล้วร้องไห้เลยเนี่ยมึง
เออใช่
ไม่ต้องร้องกูจะตบมึงซ้ำด้วย
มึงไม่ชอบขนแบบขนใช่ไหมกูจะบอกเขาให้
พี่ดี
เอ้าอันนี้ชั้นสองเหรออันนี้ชั้นสอง
เอาลุงพากูมาไหนเนี่ยพี่ดีมั่ว
sorry
มันออกไปกัน
แม่งเอ้ยพอพูดเรื่องขนปุ๊บก็ลืมหมดเลย
เฮีย มึงไม่ต้องร้อง มึงอยู่เฉยเลย เอ้นี่ อย่าให้กูเห็นนะตกดึกมึงเอาไปออกล่านะเฮ้ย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  อย่างงอนอย่างงอน
กูจะเข้าน้ำ
มึงเข้าไปเลยขอดูห้องน้ำหน่อยห้องน้ำเป็นไงเป็นห้องน้ำรวมเปล่าเฮ้ยกูเข้าด้วยดีเพื่อน นี่ครับห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนี่ครับเขามีการกระบาดให้เห็นไหมเนี่ยว่าเราต้องกาเบอร์นี้เบอร์นั้นเดี๋ยวกูตบมึงดีไหมเนี่ย
อ้าวกูผิดอะไรอีกอะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูบนห้องพักดีกว่าว่าจะมีอะไรเฟี้ยวๆให้เราดูบ้างนะครับผมปะ
เบาๆเบาๆเสียงอ่ะ
เดี๋ยวกูถีบนะ มึงไม่ต้องมายุ่งกูละแย่งเด็กกู
กูแย่งเด็กมึงคนไหน
นู่นน่ะ
ไม่ใช่นี่พี่สาวกู
มึงหมายถึงผมสั้นยังไง มึงแย่งเด็กกูมึงมาชอบเด็กกูเพื่อ
กูไม่ได้ชอบกูแค่ไม่อยากให้เขายุ่งกับมึง แล้วทำไม
แล้วแต่เหอะ กูก็ชอบของกูมาตั้งนาน
มึงไปสถานทูตกับกูไหมเดี๋ยวหน้าสถานทูตไทยไหม
มึงก็เดี่ยวกูตรงนี้ไปเลยเนี่ยอย่างนั้นน่ะ
มันผิดกฎหมายต้องขออนุญาตสถานทูต
ไม่เกี่ยว
มึงถ่ายแรงหนา
ก็มึงมาแย่งเด็กกูเพื่อนกูก็จะถ่ายเป็นหลักฐานมึงไปบอกว่าอะไรว่าเขาห้ามยุ่งกับกูอ่ะทั้งที่เขาก็จะยุ่งกับกูอยู่แล้ว
ก็มึงมันกะล่อนมึงมันชอบทุกคนมึงยังจะไปเที่ยวกะหรี่ปั๊บด้วยคืนนี้
เอาเถอะ เอา พี่ดี้โอ้โห สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ถึงห้องแล้วนี่ไม่มีคีย์การ์ดนะมีแต่ keycap ไป หาปะวะ ได้ปะ ไปครับทุกคนจะพาไปดูห้องว่าห้องเราเป็นจังได โอ้ย เฮ้ย <laughs> นั่นไง โอเค เชิญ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  มานี่ทุกคนดู นี่มึงดูวิวหุ้ยมีออดี้ให้ดูด้วย สัตว์วิวโคตรเด็ดนะครับผมเดี๋ยวเปิด โอเค เฮ้ยแจมนะ ทำเป็นเล่นไปนะ โอ้ยเฮียผิดไม่ได้
อันนี้กูว่าแล้ว
เดี๋ยวไปนึง
ดึงเข้ามาแรงๆ
เฮ้ยไอ้เกมปิดไม่ได้จริงว่ะ
เดี๋ยวค่อยปิด
เดี๋ยวค่อยปิดทุกคนก็นี่เป็นที่พักดูดิรวมๆก็โอเคอะธรรมดา ก็ปกติอันนี้เราจะอยู่นี้3คืนสุดท้ายเลยจบๆนะครับผมก็กดไลค์ subscribe ด้วยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแต่ว่าตอนนี้แบบว่าขอพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปด้วยเดี๋ยวจะลงคลิปให้คนดูได้ดูกันเจอกันฝากกดไลค์ subscribe ครับนี่คือวิวของญี่ปุ่นเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไปเดี๋ยวพักก่อนไอเจมไปนอนซะไป ฝากกดไลค์ด้วยครับทุกคนเจอกันตอนคืน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือวันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าฝนมันตกแต่ว่าเรา มีเรื่องอ๋อเดี๋ยวจะให้พวกพี่ๆเขาซื้อขนมกันนะครับนี่พวกพี่ๆเขาเข้าไปซื้อขนมกันแต่ว่ามีเรื่องนึงจะถามพี่ชายผมเดี๋ยวเรียกกันหน่อยเรียกพี่ชายมาหน่อยพี่ดิ
อันนี้อะไรมีอะไรถาม
มานี่หน่อยมานี่หน่อยครับเดี๋ยวให้สาวๆเขาเลือกก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า อันนี้ผมขอถาม พี่โดนล่อตูดจริงไหม
ไม่จริงกูก็พูดไปงั้นแหละ
เอาเรื่องจริงที่ผมบอกอันนี้คนดูฟังผมนะผมก็แกล้งเขาแบบว่าเอากางเกงลงแล้วถามว่าเอ้ยพี่ทำไมตูดพี่เก่าจังเขาก็บอกว่าเอาจริงๆไหมคือกูอะตอนเด็กๆอะกูโดนเพื่อนล่อมา ไอ้เหี้ยแล้วกูก็งงว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงไม่ปฏิเสธปัดป้องอะถ้าเป็นผู้ชายก็แบบว่าเฮ้ยมึงจะเล่นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เป็นผู้ชายแล้วนี่คือมึงไปถกให้เขาแล้วก็ล่อเลย
มันเป็นนิทานก่อนนะกูเล่าให้มึงฟังเดี๋ยวมึงนอนไม่หลับ
โอ้ไม่เกี่ยวเลยโคตรจริงจังอ่ะเล่าแบบจริงจังจัดเลยอันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะมีแต่พี่แนนรู้ว่างี้ โคตรแบบ
ไม่มีใครรู้ว่ามีความจริงก็คือกูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วทำไมตูดเก่าจัง
เขาเรียกว่าตูดมีเสน่ห์
อ๋อ ตูด
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ปกติอ่ะคนจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไหมอันนี้เพศเดียวกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวหาข้าวกินดีกว่าแล้วก็
เดี๋ยวดูร้านหาอะไรกินก่อน่
ใช เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนนะครับทุกคนไปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับอันนี้ฝนตกไงแบบ ชีวิตดีๆที่ลงตัวมึงเห็นไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวพอหยุดแล้วจะคึกคืนกว่านี้ใช่
ฝนนะ โอเค
เดี๋ยวพอหยุดแล้วจะคึกคืนกว่านี้เยอะ
ไปเจอกันทุกคนเดี๋ยวหาร้านข้าวก่อนโอเคครับเราถึงร้านอาหารแล้วนะครับผมอันนี้เรากินแบบว่า แล้วแต่นะกูจะไปบอกเขาว่ามึงโดนเขาตูด โอเค เจ๊เอานี่อันหนึ่งนะ เจ๊แล้วผมเอานี่อันหนึ่ง
เดี๋ยวหาผักขี้เมาให้พี่นะ
เจ๊ แล้วผมเอานี่อันหนึ่ง แล้วแต่นะเจ๊จะไม่รับออเดอร์ ตามใจเจ๊เลย เดี๋ยวผมมาหาก่อน มีอะไรเนอะมีแกงส้มด้วยแล้วมีผัดบวบนะครับแกงส้ม
โอ้โหของไทยนี่หว่า
มาดูเล่มนี้เนี่ยเฮ้ยไอ้เจมเอากินอะไรดีวะ
อ่ะส้มตำอ่ะ
ส้มตำไม่มีเพื่อน
ตำป่า อยากกินส้มตำจริงใครซื้อก็มาให้หน่อยได้ไหม
กูอยากกินเหมือนกันเฮ้ยมีปาเกตตี้ด้วย
เอาสปาเกตตีดโบกาต้า
ปาเกตตี้อะไรวะเนี่ย มีอะไรอุ้ยนี่น่ากินไอ้เจม
อะไรอ่ะ
มันจะเป็นแบบ feel แบบทะเลทะเลหน่อยอะเฮียอะไรก็ไม่รู้อะ
ขี้เมาอ่ะ
ไอ้สัตว์ไม่มีหรอกขี้เมาอะมีแต่พ่อมึงขี้เมา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอสั่งอาหารก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายดูเป็นยังไงมีอบชีสด้วย
เออ
เฮ้ยน่าอร่อยว่ะน่าลอง
จะแดกอะไรก็แดกอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เหมือนอ้วกไอ้นั่นเลย
วายกูตัดเลยดีกว่า
นี่
ครับ ครับว่าไงครับผมถ่ายรูปอาหารอยู่ครับ
จะทานแล้วนะเนี่ย
ウインナーとボロネーゼです。
โอเค
เขาบอกเขาให้เขามีที่ตามเขาให้
thank you so much อือหือ โคตรน่ากินเดี๋ยวว่าขอตบอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมเป็น พิซซ่านะครับนี่ตบก่อนนี่ โคตรน่าแดกมันต้องห่ออย่างนี้นะแล้วก็ อุ้ยอร่อยนี่อร่อยตัด นะ เริ่มเค็มแล้วพักหลัง เค็มแต่อร่อยมาก
เป็นของผม
อร่อย
ทะเลรวม
เออว่ะแจมมันน่าแดกว่ะ โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินสปาเกตตี้ก่อนว่าแซ่บหรือเปล่าของบ้านเขาเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มันคืออิตาเลียนนะ แต่หอมว่ะ จ่อกูเพื่อ โอเคทุกคนกินได้อร่อย นี่ นี่ดูนี่ อันนี้มันคืออะไรวะไส้กรอก เฮ้ยเงียบดิเงียบเลย นี่ครับทุกคนแจ่มๆเลย อร่อย นี่ครับเด็ดๆเลยของเด็ดๆเลยเจ้านี้ นี่ เด็ดๆเลยนะครับผม เรื่อง